Ross Payakorn สวัสดีค่ะ สังคมไทยทุกวันนี้นะคะน่าห่วงจริงๆ คนในครอบครัวติดยาเสพติดมีข่าวให้เห็นกันบ่อยๆ ถึงขั้นว่าร้อนนะคะ สร้างความรุนแรงกับคนในครอบครัวได้เลย ชีวิตนะคะอย่าประมาทถ้าเจอแบบนี้จะหนีพ้นไหม มาดูกันค่ะ ผู้หญิงราศีกุม คนที่มีดาวเกตกุมลัคนาชีวิตบั้นปลายเนี่ยอาจจะเป็นแม่ม่ายก็ได้นะคะ ดวงเธอมีปัญหาเรื่องเงินไม่โดดเด่นเลยนะคะ ดาวอังคารมหาจักร ดาวพุธเกษตร อาจารย์ดูว่าเธอเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ เวลาคุยอะไรเนี่ย จะเป็นคนพูดจาฉะฉาน มีสไตล์ของตัวเอง ดาวอาทิตย์นิดนะคะ ดาวราหูราชาโชค ดาวคู่นี้คืออาทิตย์เนี่ย ถ้าจะมีคู่แต่ละคนฐานะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ได้ผู้ชายไม่เป็นผู้นำเลย เธอเองเป็นคนฉลาด ลำพังตัวเองไม่มีคู่น่าจะดีกว่า เคยผ่านชีวิตคู่มาแล้วทั้งคู่ มาเจอคนใหม่อยู่ด้วยกันสี่ปี แต่มารู้ที่หลังเนี่ยว่าผู้ชายหันมาเสพยาอีกครั้งหนึ่ง ดาวศุกร์ประตกอริ พื้นฐานความรักไม่ดี แถมคู่ก็ไม่ดีด้วย ถ้าดวงแบบนี้อาจารย์แนะนำอยู่กับลูกดูแลชีวิตเขาให้ดีที่สุด เรื่องคู่อย่ามีเลยเราไม่ได้ดีเพราะคู่หรอกนะ ดาวเสาร์มหาอุดถ้ามองราศีกุมก็คือ ดาวราหูกับเสาร์ดาวดีมากนะคะ เธอก็เป็นคนแกร่งคนหนึ่ง มีลูกติดเหมือนกันค่ะ ดาวเสาร์ที่ทับลัคนามาปีกว่าแล้วเนี่ย เครียดมาพักใหญ่แล้วค่ะ ดาวพฤหัสเทวีโชคอยู่กัมมะ หน้าที่การงานดีด้วยที่เธอเจอปัญหาหนักใจก็คือ สามีที่อยู่ด้วยกันมาสี่ปีนี่แหละค่ะ เธออยากเลิก กลัวสามีติดยาจะเกิดความรุนแรงในอนาคต แต่ลึกๆแล้วก็ยังเป็นห่วงสามี มาโยงเข้ากับศาสตร์เจ็ดตัวเก้าฐาน ผู้ชายเกิดวันพฤหัส อัตตะตรงมรณะในดวงผู้หญิง ส่วนผู้หญิงเกิดวันพุธเป็นสุภะในดวงผู้ชาย ถ้ามองว่าผู้ชายอยู่กับผู้หญิงชีวิตสุขสบายค่ะ จะวนกลับมาหาผู้หญิงอีกครั้งก็ได้ แต่ปัญหาผู้ชายดาวอังคารคู่ตกมรณะ ผู้ชายก็เคยเป็นม่ายมาแล้ว หลังเดือนตุลาไปนะคะ น่าจะเลิกกันจริง ผู้หญิงก็มีปมปัญหาเรื่องเงินด้วย ดาวศุกร์ทนังอริกรกินีจร คิดแล้วนะคะ มรสุมชีวิตเนี่ยแบกไว้ก็ไม่รอดค่ะ ถ้ายังอยากจะมีคู่อีก ดูคู่ในดวงผู้หญิงเนี่ยต้องอายุมากไปเลย จะดีกว่านะคะที่จะมาเอาคนอายุอ่อนกว่า ดาวเสาร์ปิตาปัตตนิกัมมะอัตตะ ได้ผู้ชายที่ส่งเสริมกัน น่าจะดีกว่านะคะ ช่วยกันทำมาหากิน ดีกว่าอยู่กับสามีคนปัจจุบันค่ะ แต่ถ้ายังตัดใจไม่ได้ วนมาเจอกันอีก ก็ต้องแบกความหวาดระแวงไปด้วยกัน ถ้าคุณสนใจอยากดูดวงละเอียดแบบนี้อยากเรียนโหราศาสตร์ ศาสตร์เจ็ดตัวเก้าฐาน อาจารย์เน้นการพยากรณ์เป็นหลักนะคะ ติดต่อเบอร์ใต้คลิปได้ค่ะ ภาพประกอบพิซซ่าเบ เสียงดนตรีคีเนมาสเตอร์ค่ะ